สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ หาเลาะชลบุรีนะครับมื้อนี้ครับ หาเลาะครับ หาเลาะเล่นชลบุรีครับ เดี๋ยวนี้ฮอดมอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์ หมายเลข 9 ต่อหมายเลข 7 เด้อครับเด้อ หมายเลข 7 หมายเลข 9 ครับ หาเลาะเล่นครับ หาเลาะครับ หาเลาะเล่นชลบุรีเด้อครับวันนี้ ฝากกดติดตามไปเด้อครับเด้อ บ่าวภาสสุพรครับ เพจครับ ยูทูบ บ่าวภาสพาเลาะครับ หาเลาะครับ หาเลาะ ตอนนี้กำลังขึ้นมอเตอร์เวย์มาครับ ออกจากรามอินทรามาแล้ว บางนาชลบุรีครับ ตรงไปเด้อครับเด้อ หมายเลข 9 ครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ครับ อ่อนนุชครับ อ่อนนุช รามคำแหง บางกะปิ มีนบุรีนี่ออกซ้ายเด้อครับ นี่เด้อ บางนาชลบุรีตรงไปครับ ด่านทับช้างนะครับ ด่านเก็บเงินครับ มอเตอร์เวย์ครับ ด่านทับช้างข้างหน้าครับ อีกกิโลหนึ่งนะครับเด้อ วันหยุดครับ หาเลาะครับ ชลบุรีในมื้อนี้ครับ ปลายทางชลบุรีครับ หาเลาะเล่นครับมื้อนี้ หาเลาะทะเลเล่นครับ หาเล่นทะเลพุ้นแหละมื้อนี้ หาเลาะทะเลครับ มาเด้อครับเด้อ อันนี้จุดพักรถเด้อครับ จุดพักรถด่านทับช้างครับหม่องนี้ ชมบรรยากาศครับ นี่จุดพักรถครับ รถบรรทุก รถกระบะ รถเก๋งครับ จอดพักได้ครับเด้อนี่ จุดพักรถครับ มุ่งหน้าชลบุรีครับ มอเตอร์เวย์เด้อครับ สิไปเสียด่านเก็บเงินครับ ด่านทับช้างเด้อครับเด้อ ด่านทับช้างครับ สี่ล้อก็ 30 บาทครับ นี่มานี่แหละครับ ไปชลบุรีต่อกับหมายเลข 7 ต่อครับ ก็สิเสียเพิ่มอีกครับ ด่านทับช้างเนี่ยก็เสีย 30 ครับ รถกระบะเด้อครับ รถกระบะ รถเก๋ง หาเลาะครับ ปลดปล่อยครับ วันหยุดครับ ถนนหนทางสวยครับสวยงามครับ ถนนมอเตอร์เวย์เด้อครับนี่มุ่งหน้าชลบุรีครับ มันงามครับ ชมบรรยากาศครับ เคยแต่ขับ10 ล้อผ่านครับบัดนี้เอากับรถส่วนตัวมาเองกับอีกแบบหนึ่งครับผมหาเราเรียนมันหยุดครับ เงาครับเงาไปครับเงาไปครับ นี่ด่านเก็บเงินครับ ด่านเก็บเงินไอ้มอเตอร์เวย์ครับ ประมาณ40 บาทแหละครับ40 บาทครับรถกระบะ มากับสีมุ่งนา ไปบางปะกงหมดเลยครับบางงัวครับ บางกงบางงัวหมดเลยครับ ฝากกดติดตามไปด้วยครับเด้อกด ไลค์กดแชร์ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไปสมีแหละครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ทะเลหมดแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพ้อกันทะเลหมดแล้วครับผม